พระพุทธเจ้า อย่าล่อด้วยสิ่งพ้นเอื้อม แต่ยื่นขั้นบันไดจริง ผู้ทุกข์หนักอย่าบังคับนั่ง ให้เริ่มที่เมตตาเบาๆ หรือหายใจสั้นๆ เรากล่าวเมตตาภาวนาไว้เพื่อคลายโทสะ โศกา ขาดหวัง ให้ใจรู้สึกปลอดภัยก่อน จึงค่อยตั้งมั่น ศรัทธามั่นคงมิใช่เพราะคำสัญญาไกลโพ้น แต่เพราะเจอผลเล็กๆวันนี้ พระชีวก ออกแบบเป็น Clinical on Ramp หรือทางขึ้นอย่างปลอดภัย สัปดาห์ที่ หนึ่ง ถึง สอง Micro Breath หกสิบ วินาที คูณ ห้า รอบต่อวัน นั่ง ยืน หรือเดินก็ได้ สัปดาห์ที่ สาม ถึง สี่ เพิ่มเมตตา สาม นาทีก่อนนอน ขอให้ฉันปลอดภัย ผ่อนคลาย นอนหลับดี สัปดาห์ที่ ห้า ถึง หก เดินช้า สิบ นาที จับจังหวะเท้า ลม ติดตามผล วัด Sleep Diary เวลาหลับ ตื่นกลางดึก ความสดชื่นเช้า Mood Scale หนึ่งถึงสิบ เห็นผล เขาจึงเชื่อไม่ใช่เชื่อก่อนเห็น